อย่างสะเทือนใจที่สุดก็คือพวกติดภายในรถอุบัติเหตุบนบนบนรถเนี่ยฮะชนท้ายกันบ้างอะไรบ้างเรื่องการติดภายในอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย เราขาดเครื่องไม้เครื่องมือก็ตอนสูญหายใต้น้ำเลยครับเรือของเรามีคือเราไม่สมบูรณ์ไงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้ได้เป็นบางส่วน เราคือเราอยากได้คือต้องการเรือเรือไว้ค้นหาผู้สูญหายใต้น้ำครับที่มันลำบากที่สุดเพราะศูนย์เราเนี่ยติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ด้านฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยครับคือเวลาสูญหายทีนึงมันน้ำมันลึกอ่ะเป็นแม่น้ำของเจ้าพระยาเนี่ยฮะ อ๋อของหน่วยงานของเราเป็นอาสาหมอเต็กตึงจุดพรหมบุรีนะฮะคือเราเห็นความเกิดอุบัติเหตุแล้วคือความเดือดร้อนรับป่วยอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็คือเป็นช่วยเหลือมีจิตใจอาสามีลูกข่ายทั้งหมดสี่สิบคนแล้วทั้งหมดช่วยเหลือกันแล้วเรามาตั้งจุดณกมที่เจ็ดสิบสามบวกหกร้อยณจุดจุดนี้อำนวยความสะดวกทางรถเรื่องการอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงเทศกาลต่างๆและอุบัติเหตุเรื่องการบาดเจ็บหรืออะไรอะไรรับป่วยหรือด้วยความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ร้องขอมาหรือมีผู้ร้องขอมาเราก็ช่วยเหลือทั้งหมด อุบัติเหตุอุบัติเหตุที่ใช้ห่อศพบางทีไปรับศพอะไรต่ออะไรเนี่ยครับจะใช้เยอะมากบางคนยังใช้ถึงสองสามผืนนะ บางคนมีอาการคือเสียชีวิตมาหลายวันแล้วอะไรประมาณนี้ครับสำคัญที่สุดคือผ้าดิบอะไรพวกนี้นะฮะเนี่ยนะ เราก็สำคัญทุกอย่างเลยฮะเพราะบางเคสเนี่ยเราใช้ถึงสองชั้นนะครับ เพราะมันถุงมือมันบางพอเราใส่เสร็จแล้วก็มันจะแตกบ้างอะไรบ้างบางทีพวกเสี่ยง พี ยู ไอ นะครับ พี ยู ไอ ก็คือพวกโควิดนะตอนนี้สำคัญทุกอย่างเลยฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำเกลือไม่ว่าจะเป็นก๊อซอีลาสติกเนี่ยนะครับที่ผ้าพันแผลที่เขาเรียกผ้าพันแผลง่ายๆนะฮะนี่ครับนี่แหละ ที่สำคัญที่สุดคือพวกนี้ครับ